รับซื้อ คู่ละ 1,000 บาท สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ กลับมาพบกับ FC ผู้ติดตามช่องของป.ปลาเช่นเคยฮะก็สวัสดีบรรดาชาวนักสะสม เหรียญกษาปณ์ท่านผู้ชมที่กำลังเปิดเครื่องรับชมช่องของป.ปลาอยู่ในขณะนี้ วันนี้เราจะมาพูดถึงแล้วก็ประกาศรับซื้อเกี่ยวกับเหรียญที่ระลึก ท่านผู้ชมฮะวันนี้เหรียญที่ระลึกที่จะมาประกาศรับซื้อนั้นเป็นเหรียญ ที่ระลึกชนิดเอาเหรียญแรกก่อนเนาะเหรียญที่ระลึกชนิดราคา5 บาท ครบ75 ปีของการลูกเสือโลก5 บาทที่ระลึกครบ75 ปีของการลูกเสือโลกท่านผู้ชมฮะ เป็น เหรียญที่ผลิตออกมาถือว่ามีจำนวนไม่มากนัก จำนวนการผลิตออกมาเพียง 206,000 เหรียญเท่านั้นเอง 206,000 เหรียญฮะก็คงจะไม่ต้องลากข้อมูลเลยมากมายนะเพราะว่าเชื่อว่านักสะสมรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้ว เหรียญ5 บาทที่ระลึกครบ75 ปีของการลูกเสือโลก จำนวนการผลิต 206,000 เหรียญ ถ้าราคาประเมินย้อนหลังไปเมื่อปีก่อนๆก็ เนาะซื้อขายกันก็พันกว่าๆประมาณนั้นแต่ปัจจุบันวันนี้ ราคาซื้อขายจริงก็ไม่น่าจะถึงฮะ นั่นเป็นราคาซื้อขายราคาประเมิน ของ ตามคู่มือต่างๆเนาะแต่การประเมินราคากับราคาซื้อขายจริงๆราคาจะแตกต่างกันค่อนข้างมากเลยทีเดียว เอาง่ายๆเลยใครมีเหรียญ5 บาทที่ระลึกของการลูกเสือโลกจำนวนการผลิต 206,000 เหรียญ เอาสภาพสวยๆเลยไม่ผ่านการใช้งานไม่ผ่านสนามมาก่อนเนี่ยป.ปลารับซื้อ เหรียญหนึ่งก็น่าจะอยู่กันที่400ป.ปลาให้450เลยฮะเพราะว่าปัจจุบันวันนี้ก็ บางครั้งก็ซื้อขายกันอยู่ในประมาณนี้นะ400 450เห็นขายออกกันก็บางครั้งก็400อะไรประมาณนั้นนะแต่ป.ปลา ยังมีนักสะสมรออยู่อ่ะป.ปลาให้เลยฮะราคา450นะช่วงไหนราคา drop ลงก็ว่ากันไปใหม่ ใครที่มีนะฮะเหรียญ5 บาทที่ระลึกของการลูกเสือโลกป.ปลารับซื้อเหรียญละ450ต้องเป็นเหรียญที่สวยไม่ผ่านการใช้งานนะฮะหากเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้ว ผ่านการเปลี่ยนมือจนสภาพค่อนข้างจะหมองแล้วเนี่ย ต้องใช้คำว่าสภาพเปลี่ยนมือเนาะเพราะเหรียญรุ่นนี้ไม่ค่อยจะอยู่ในระบบหมุนเวียนใช้งานไงอ่ะถ้า มีการเปลี่ยนมือจนเหรียญสภาพมีค่อนข้างเก่าค่อนข้างหมองในราคาก็จะลดหลั่นลงไปนะฮะ ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆนะฮะเหรียญละ450โอเคไหมอ่ะ เนาะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะเรามาดูเหรียญที่ระลึก ที่ อยู่ในวาระเดียวกัน นั่นก็คือเหรียญ10 บาทที่ระลึก ครบ75 ปีของการลูกเสือโลก โอเคไหมฮะนี่คือเหรียญที่ เป็นการผลิตออกมาในวาระเดียวกันนะเป็นวาระเดียวกัน10 บาทที่ระลึกของการลูกเสือโลกท่านผู้ชมฮะ เขามียอดจำนวนการผลิตออกมาแตกต่างจาก5 บาทเล็กน้อย ก็ถือไม่เล็กน้อยเนาะระดับ 100,000 กว่าเลย5 บาทที่ระลึกนั้นผลิตออกมา5 บาทที่ระลึกของการลูกเสือโลกผลิตออกมา 206,000 เหรียญ ส่วน10 บาทที่ระลึก ของการลูกเสือโลกเนี่ยผลิตออกมาเพียง 100,000 เหรียญเท่านั้นเองแล้วก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวท่านผู้ชมฮะ ปัจจุบันวันนี้ก็ยังนิยมกันอยู่ จึง ทำให้ป.ปลานั้นต้องมาประกาศรับซื้อโอเคไหมฮะ10 บาทครบ75 ปีของการลูกเสือโลก ผลิต 100,000 เหรียญใครที่มีฮะป.ปลารับซื้อ เหรียญละ550 บาท ก่อนหน้านี้ป.ปลาน่าจะซื้อประมาณ400ถ้าป.ปลาจำไม่ผิดบางทีข้อมูลการรับซื้อก็สับสนเหมือนกันท่านผู้ชมฮะเนาะอ่ะ มา คลิปวิดีโอนี้ล่าสุดใครที่มีฮะ10 บาท ที่ระลึกครบ75 ปีของการลูกเสือโลก ป.ปลารับซื้อ หากเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานวิ่งวิ่งอยู่เลยเนี่ยท่านผู้ชมฮะมีน้ำเงาจับอยู่นี่เนาะดูง่ายๆท่านผู้ชมฮะป.ปลาให้เหรียญละ550 บาท ถ้าหากเป็นเหรียญเก่าเก็บ ก็น่าจะลดหลั่นลงไปฮะอาจจะเป็น500อาจจะเป็น450ก็ไล่กันลงไปเรื่อยฮะทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขอป.ปลาดูสภาพผิวเหรียญด้วยเนาะก็ ใครที่มีก็สามารถติดต่อเข้ามานะฮะส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคาเราขึ้นไลน์ไว้ทางหน้าจอแล้วแหละนะก็ส่งรูปมาทางไลน์นะฮะใครยังไม่ได้เข้ามาในไลน์ไม่มีไลน์ก็สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อน P.PA เป็นอักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่นะ P.PA 333แล้วอีกไลน์หนึ่งก็ PA PA นี่เป็นพิมพ์เล็กนะท่านผู้ชมอะ PA 119922เราสามารถที่ จะ รับซื้อเหรียญของท่านในราคาที่ป.ปลาประกาศไปท่านผู้ชมฮะราคาเหรียญนั้นมีขึ้นมีลงนะมีขึ้นมีลงก็ให้ดูกันวันต่อวันฮะบางทีอย่างป.ปลาประกาศรับซื้อวันนี้พรุ่งนี้ราคาขายออกอาจจะ drop ลงแล้ววันที่3วันต่อไปเนี่ยป.ปลาก็จะรับซื้อถอยหลังลงบางครั้งโดยอาจจะไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเนาะก็ประมาณนั้น อ่ะใครที่มีฮะ คู่นี้ขายได้ 1,000 บาทสรุปแล้วคู่นี้ขายได้ 1,000 บาทย้ำอีกรอบนะฮะ5 บาท ที่ระลึกครบ 75 ปีของการลูกเสือโลกเริ่มต้นสูงสุดก็450 10 บาทที่ระลึกครบ 75 ปีของการลูกเสือโลกวาระเดียวกัน ป.ปารับซื้อสูงสุด 550 ณ ปัจจุบันวันนี้คลิปวิดีโอนี้สรุปภาพรวมฮะ ทั้ง 2 เหรียญ ขายได้ คู่ละ 1,000 บาท โอเคเนาะคลิปนี้ป.ปามาประกาศรับซื้อเหรียญที่ระลึกท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญชนิดราคา 5 บาทแล้วก็ 10 บาทของการลูกเสือโลกใครมีก็ สามารถส่งขายช่องของป.ปาได้นะฮะเนาะเราขึ้นช่องทางการติดต่อแล้วล่ะอย่างเงี้ยท่านผู้ชมมาซื้อขายกันไม่ยากนะเพราะว่าเป็นเหรียญหลักๆอยู่แล้วใครที่มีก็ลองส่งรูปมาก่อนก็ได้ฮะนะหากเราตกลงราคากันได้ ป.ปายินดีจะรับซื้อเหรียญของท่านหากว่าราคาเหรียญที่ป.ปาตั้งไว้เนี่ย ป.ปารับเข้ามาแล้วป.ปาขายออก แบ่งปันนักสะสมได้นะก็ ป.ปาก็จะยินดีรับซื้อเหรียญของท่านโอเคเนาะคลิปนี้วิดีโอนี้ป.ปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ